จากธรรมชาติ รวมมาอยู่ในกล่องเดียว อันดับหนึ่งที่ชม ให้เราได้ลอง เราได้ลอง
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีแขกทุกท่านที่เข้าร่วมงานในวันนี้ครับรวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนครับ ผมแมทธินีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานของ หนึ่งสามเจ็ดดีกรีครับ อันดับหนึ่งของนมทางเลือกที่ใครๆ นิยมชมชอบครับปรบมือกันได้อีกสักรอบหนึ่งครับ ขอบพระคุณมากเลย วันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับผลิตภัณฑ์คุณภาพนมทางเลือกที่ใครที่รักสุขภาพต้องชอบ และจะต้องหลงไหลมากมายอย่างนั้นแน่นอนไม่เติมน้ำตาล หนึ่งสามเจ็ดดีกรีครับหรือว่านมมัคคาเดเมีย หนึ่งสามเจ็ดดีกรีครับผมเชื่อว่าใครๆที่เป็นแฟนของแบรนด์แล้วฮะก็คงจะทราบดีว่า ยี่ห้อนี้นะฮะเป็นแบรนด์เดียวที่สามารถเคลมได้ว่าคั้นสดจากถั่วเต็มเมล็ดนะครับไม่ว่าจะเป็นอัลมอนด์ที่นำมาจากประเทศสหรัฐอเมริกา หรือว่าเป็นมัคคาเดเมียคุณภาพที่นำมาจากประเทศออสเตรเลียผู้จัดการและผู้ก่อตั้งบริษัท Simple Foods จำกัดครับพร้อมกับคุณธนภูมิอารามวัฒนานนท์กรรมการผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการบริษัท Simple Foods จำกัดครับผม สวัสดีทั้งสองท่านครับ สวัสดีครับ
ค่ะอ่าสวัสดีค่ะ ดิฉันอลิสา เหล่าวัฒนานนท์นะคะ กรรมการผู้จัดการและก็ผู้ก่อตั้งบริษัท Simple Food จำกัด ภายใต้แบรนด์ หนึ่งสามเจ็ด Degree นะคะ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่อ่าสื่อมวลชน แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านให้อ่าให้เกียรติมาร่วม งานในวัน
Operating Officer บริษัท Simple Food จำกัดครับ เอ่อวันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งได้ต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านมาร่วมงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนแรกของแบรนด์เรานะครับ คุณชมพู่อารยา ซึ่งเอ่อดีใจมากที่ได้ทางคุณชมพู่เนี่ยมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้แบรนด์
พบกับคุณชมพู่อารยาได้เลย
นมอัลมอนด์ต้องหนึ่งสามเจ็ดดีกรีอันดับหนึ่งที่ชมเลือกดื่ม และยังมีแมคคาเดเมีย อีกรสชาติให้เราได้ลอง เอ๊ะ แล้วดียังไงนะ ลองดูนี่ น้ำนมอัลมอนด์คั้นสดจากถั่วเต็มเมล็ด รสชาติหวานจากธรรมชาติแทนด้วยสารอาหารหลากหลาย รวมมาอยู่ในกล่องเดียวต้องหนึ่งสามเจ็ดดีกรี อย่าเพิ่ง skip แม่ยังขายไม่จบ
หนึ่งสามเจ็ด degrees อร่อยใช่ไหมแม่
อร่อยและดี หนึ่งสามเจ็ดดีกรีแบรนด์นมอันดับหนึ่งที่ชมเลือกดื่ม ดีกรีอันดับหนึ่งที่ชม เลือกดื่ม เอ๊ะ แล้วดียังไงนะ ลองดูนี่ หนึ่งสามเจ็ด degrees แบรนด์นมอันดับหนึ่งให้ชมเลือกดื่ม
นะครับผมหนึ่งสามเจ็ด
ค่ะ
degrees ครับ เล่าถึงแบรนด์หน่อยครับ
ก็จริงๆก็ต้องบอกว่าดีใจมากๆนะคะที่ให้เกียรติชมนะคะก็จะบอกว่าจริงๆตั้งแต่ตอนที่ตัวเองเริ่มสนใจเรื่องสุขภาพจริงจังแล้วก็สนใจเรื่องของนมทางเลือกอะค่ะก็เห็นว่ามีหนึ่งสามเจ็ด degrees อยู่ในท้องตลาดแล้วค่ะก็กาลเวลาก็ผ่านไปเนิ่นนานนะคะก็จนกระทั่งมาวันนี้ซึ่งก็จะบอกว่าเป็นอะไรที่มันเหมาะเจาะกับ
ครับผม
ความสนใจแล้วก็ไลฟ์สไตล์เราตอนนี้มากเพราะว่า
ครับ
ก็เป็นช่วงเวลาที่อยากจะกลับมาดูแลตัวเองอย่างจริงจัง
อ่า
เนาะเพราะว่าลูกสาวก็ เราก็เลิกให้นมละแล้วก็อยากกลับมาดูแลตัวเองทั้งฟิตร่างกายทานอาหารดีมาโฟกัสที่ที่เรื่องของสุขภาพอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมาในจังหวะที่รู้สึกว่ามันมันตรงกับไลฟ์สไตล์เราตอนนี้มากๆค่ะ
ครับ นี่ ใช่เลยนะฮะซึ่งอยู่แล้วนะครับผมนมทางเลือกคุณภาพที่ทั้งอร่อยแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายจริงๆแต่ว่าขอพูดถึง
มันใช่ค่ะ
ที วี ซี เมื่อสักครู่นิดนึงนะฮะเท่มากๆเลยนะฮะร้องเองเล่นเองเต้นเองกินเองด้วยครับเป็นยังไงบ้างกับการถ่ายทำน่าจะสนุกนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็สนุกดีนะคะสนุกดีมันก็เป็นแบบว่าเป็น feel แบบแฟนตาซีนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะก็วันนั้นที่ถ่ายก็เหมือนกับมันมีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นของหวานได้ในตัวเพราะว่าบางทีเราใส่ผลไม้ใส่อะไรมันก็ให้ความสดชื่นได้ใช่ค่ะ
อ่าความหวานด้วยนะคะ จะได้จะจะได้ไม่อยากมากแต่ว่าอิ่มอิ่มท้องนี่อยู่ท้องดีนะ
ใช่ อิ่มท้องแน่นอนค่ะอิ่มท้องแน่นอนค่ะ
สุดยอดครับเรื่องเรื่องของของอัลมอนด์ก็ก็ก็เป็นสูตรหนึ่งแต่ว่าส่วนตัวผมเองนะคือเป็นเป็นคนออสเตรเลีย
อ่า
บอกว่ากินแมคคาเดเมียตั้งแต่เด็กเลยและพอมีนมแมคคาเดเมียหนึ่งสามเจ็ดดีกรีกินแล้วเฮ้ยอร่อยมาก
แต่ถ้าใส่มากเนี่ยอาจจะมีผลกับ texture นะคะก็อันนี้คือตัวสาหร่ายสไปรูลิน่าแต่ว่าเป็นตัวสีฟ้า
ครับเออดีดีต่อสุขภาพเหมือนกันนะมีประโยชน์ด้วยนะ
อ่า ใช่ค่ะมีประโยชน์หมดค่ะไม่มีประโยชน์เราไม่ใส่นะคะแล้วก็
ไปนะ โอเค
your milk of choice ซึ่งวันนี้เราก็จะเป็นแมคคาเดเมีย
แมคคาเดเมีย
ใช่ค่ะ
แจมครับแจมครับ
แล้ว อ่าแล้วก็เขาคิดแบบ proportion มาแล้วเรียบร้อย
อ่า ตรงเรียบร้อยโอเค
แล้ว แต่ว่าจะบอกว่าเวลาที่ชมทำเองที่บ้านอ่ะชมก็คือ
ใช้เวลามากเลยเนาะ
ไม่ชมจะ improvise เลยแบบไม่ได้แบบไม่ได้แบบมานั่งตวงว่าแล้วก็สุดท้ายก็ชิมเอานะคะ
เอาเหรอ อ่า เข้าใจไม่ได้ไม่ได้ชั่งไม่ได้วัดอะไรขนาดนั้นเอาที่เราคิดว่าเหมาะสม
ใช่ ไม่ได้วัดอะไร
นี่ เนยถั่วอัลมอนด์เข้าไปนะครับ ด้วย
แล้วก็บางคนถ้าแบบชอบหวานหน่อยหรือว่าบางวันอาจจะเจอกล้วยไม่ค่อยสุกสับปะรดไม่หวานอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเติมเป็นอินทผลัมก็ได้
ผาลามโอ
ใช่ใส่ลงไปสักครึ่งเม็ดหรือว่าเม็ดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม energy ดีมาก
อ่า
และ coconut creamer ครับเพื่อความ creamy รสมะพร้าว
เท่าไหร่ดีคุณบาริสต้า
สองช้อนครับโอเค
สองช้อนนะเพราะปกติชมจะใช้แบบเป็นน้ำ อันนี้จริงๆก็ต้องสกู๊ปหนึ่งค่ะแต่ว่า เราไม่มีสกู๊ป
โอ้ยเข้าไปหน่อยนะครับ แล้วแล้วไซรีน่าที่ใส่ตอนท้ายหรือว่าตอนหรือว่าใส่ตอนปั่นเลยฮะ
ใส่ทั้งสองตอนเลยพี่แมน
ใส่ใส่ก่อนและหลังด้วย
ใส่ก่อนหน่อยนึงให้เขาเป็นสีฟ้าอ่อนๆค่ะ
โอเค อืม
มาด้วยค่ะ
สีจัดจริงๆสีน้ำแข็ง นะฮะน้ำลายไหลกันเป็นแถวนะครับหน้าบาร์ของเรา
เออ
น้ำแข็งเข้าไปก็ได้เป็น step สุดท้ายก่อนปั่น เฮ้ย
น้อยจัง
แมคคาเดเมียก่อนนะ
อยากเอาถุงอีกใช่ไหม
นี่โอ้โห แค่ดูออกมาจากกล่องนี้ก็ครีมสุด่ๆน่ากินมาก
ใช จริงๆของหนึ่งสามเจ็ดก็ยังมีนมทางเลือกที่เป็นถั่วอื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะคะแล้วก็รสชาติอร่อยทุก ทุกรสชาติเลย
ใช่ไหมครับ
ใช่
ใช้แต่ พวกถั่วที่เป็นเป็น คุณภาพล้วนๆนี่ฮะแมคคาเดเมียก็มาจากออสเตรเลียครับถ้าเป็นอัลมอนด์จะเป็นสหรัฐอเมริกา ลองฝายังเปิดนิดนึงนะ โอเค โอเคนี่มาแล้ว เป็นสีฟ้าอ่อนจริงด้วย ฟ้าเบาๆ จะจะปั่นวันกี่นาทีครับเบลซ่า ตั้งปั่นเท่าไหร่ฮะกี่นาที สี่ห้าวินาทีพอนะครับโอเค เอาไปแต่งแต่งในแก้วก่อนแล้วจะเทลงไป ว้าว เสร็จเรียบร้อยครับปั่นเสร็จแล้วเทลงแก้ว เอาละครับสุดท้ายใส่หลอดเข้าไปครับและเสร็จเรียบร้อยสำหรับโคโคนัท
ลองเปิดใจดูนะคะแล้วก็ ได้ ได้ เรียกว่าจริงๆไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนที่แพ้นมวัวนะคนที่ควบคุมน้ำหนักนะคะหรือว่าคนที่อยากจะรักษาสุขภาพเนี่ยก็สามารถเปิดใจได้เป็นทางเลือกที่ดีมากๆค่ะ
สุดยอดครับขอเสียงปรบมือให้พรีเซนเตอร์คนแรกครับของหนึ่งสามเจ็ด degrees นะครับผมคุณชมพู่อารยาครับขอเชิญพี่ๆสื่อมวลชนครับถ่ายรูปกันต่อได้เลย
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ
และนมตัวนี้
ค่ะ ก็เป็นนมทางเลือกอันดับหนึ่งนะคะ
อืม
อา
ก็เป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยค่ะ
เออ
ในฐานะพรีเซนเตอร์เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ดีใจค่ะ เพราะว่า เอ่อ จริงๆ อย่างที่พูดบนเวทีเมื่อกี้นี้นะคะ ก็คือว่า เอ่อ รู้จักตั้งแต่ตอนที่
พี่หวานพี่หวานพี่หวานเดินไปถ่ายบันไดเลื่อนตลกมาก
เริ่มที่จะมา เริ่มที่จะมาแบบสนใจเรื่องสุขภาพอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนั้นก็ เริ่ม เอ่อ สนใจเรื่องทานคลีนบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็ ก็ ก็เห็นอยู่ในท้องตลาดมานานมาก แล้วก็จนกระทั่งช่วงนี้เนี่ย ช่วงที่ กลับมาดูแลตัวเองจริงจังละก็
อืม
มาโฟกัสมากขึ้น แล้วก็มันก็เป็นช่วงจังหวะเวลาพอดีเลยที่เรากำลังแบบ เหมือนอยากปรับไลฟ์สไตล์เราให้มันเป็นไปในทางแบบ
อา
อืม
ว่า healthy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เห็นบอกว่าวัตถุดิบใดเอย
อืม
ก็คือนำเข้าแบบล้วน
อ๋อต่างประเทศ
ใช่ค่ะ ก็คือว่า เอ่อ คือเขาคั้นจากเมล็ดเต็มๆ
ๆ อืม
ไม่ได้มาจากหัวเชื้อค่ะ คือ จากเมล็ดแล้วก็มาเป็น
ลงกล่องเลย
มาเป็นนมเลยใช่
นี่ไงเออ
อืม มันมี สองสูตร
ใช่
จริงๆมีหลายสูตรค่ะ แต่ว่าวันนี้ที่ เอ่อ ชมมาเปิดตัวก็คือจะมี เอ่อ อัลมอนด์สูตรไม่ผสมน้ำตาล แล้วก็แมคคาเดเมียค่ะ
อืม เออ วันนี้พี่ชมโชว์การเป็น
อืม
ทำเมนู
แบบ เมนูพิเศษด้วย
ใช่ค่ะ หมูเลยว่าปั่นทุกวันเห็นปะ
<laughs> เออ แต่ว่าปกติเราจะปั่นแบบสุขภาพสุขภาพไปเลยอะไรอย่างงี้อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
ก็ จริงๆก็ช่วง ช่วงเนี้ยค่ะ คือตั้งแต่ปลายปีที่แล้วตั้งแต่กลับมาจาก แอล เอ ก็คือปั่นแหลกเลยอะค่ะ เพราะว่าก็
อืม
เอ่อ อย่างที่บอกคือมันก็ทดแทนมื้ออาหารได้ด้วยอย่างเงี้ย แล้วก็ได้ อยากจะได้สารอาหารอะไร อยากจะได้คุณประโยชน์จากอะไรก็ใส่มันลงไปในนั้น แล้วก็แล้วก็ปั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ร่วมเหมาะกับไลฟ์สไตล์แบบคนรักสุขภาพเลยไหมคะพี่
อืม
ก็ ก็เหมาะค่ะ จริงๆก็จริงมัน เอ่อ จริงๆไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนที่แพ้นมวัวเท่านั้นนะคะ แต่ว่าชมว่าเราควรจะ ทานอะไรให้มัน ให้มันหลากหลายอ่ะ อืมคือโปรตีนที่เราได้เนี่ยมันก็ควรจะมาทั้งจาก
อืม
เนื้อสัตว์ มาจากสัตว์
อืม
แล้วก็มาจากพืชอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นอะไรที่ที่ตอบโจทย์ใช่
อีกหนึ่งทางเลือก
มันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ
อืม
อืมอะ
ค่ะ ครบถ้วนให้คุณแม่ฝากค่ะสำหรับ
ฝากแล้วกันค่ะใครที่สนใจอยากเฮลทีแบบเราบ้าง
ฝากกับคนที่สนใจจ้า
ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ ก็นม หนึ่งสามเจ็ด นะคะ ก็เป็น เอ่อ นมทางเลือกอันดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ เอ่อ สำหรับคนที่รักสุขภาพ อยากจะควบคุมน้ำหนักนะคะ หรือว่า เอ่อ หรือว่าเป็นใครก็ตามเหมาะกับทุกคนทุกเพศทุกวัยค่ะ ฝากด้วยค่ะ
อืม
อะ คุณทางนี้